สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพจช้างยิ้มแคมปิ้งจะพามารู้จักกับโต๊ะแคมปิ้งตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะแคมปิ้งที่เป็นไม้ล้วนนะครับ เป็นไม้แท้ จะเป็นยี่ห้อ Mountain Hiker นะครับตัวนี้จะผลิตจากไม้บีชแท้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะ สลักยี่ห้อนะครับ Mountain Hiker Outdoor นะครับ รุ่นนี้จะมีด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือเป็นสีไม้บีชธรรมชาติ แล้วก็สีไม้วอลนัทนะครับ จะเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ คือไม้บีช สำหรับรุ่นนี้เขาก็จะมีกระเป๋า มาให้นะครับสำหรับจัดเก็บชุดโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ ขนาดความยาว จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ ความกว้าง อยู่ที่หกสิบเซนนะครับ สูงจากพื้นเนี่ยก็ สี่สิบห้าเซนนะครับ ความสูงจากพื้น ตัวนี้น้ำหนักรวมของมันอยู่ที่ประมาณสิบกิโลนะครับ แต่ว่าตัวมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ไม้บีชเนี่ยจะเป็นไม้ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทนทานรับน้ำหนักได้ สามสิบกิโลนะครับ อันนี้คือสเปคจากผู้ผลิตนะครับ อ่าส่วนประกอบตรงอื่นเนี่ย ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นขาพลาสติกนะครับ ที่เรามาประกอบทีหลัง นะครับ อ่า ส่วนด้านที่เราเห็นเป็นตรงนี้ก็คือ ตรงนี้เป็นยางนะครับ ยางยืดที่ติดกับไม้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ การกางและการเก็บนะครับ อ่าต่อไปเป็นขั้นตอนการกางใช้งานนะครับ ที่ผมถืออยู่นี้ก็จะเป็นตัว โครงของขาโต๊ะนะครับอ่ามันจะเป็นบานพับเราก็ยืดออกซ้ายขวาได้นะครับ แต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมาใส่ จุกพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นตัวรองขาโต๊ะนะครับ ผมจะเอามุมที่เป็นมุมป้านนะครับ หันเข้าด้านในนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็หันมุมป้านเข้าด้านในเหมือนกันครับ ก็คือหันเข้าหากันนั่นเองนะครับ เพราะตัวมุมป้านเนี่ยจะเป็นมุม ที่มันสัมผัสกับพื้นดินนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเอามุมป้าน หันเข้าหากันนะครับ ทั้งหกขาเนี่ยจะใส่เหมือนกันเลยนะครับตัวจุกพลาสติกนี้เขาก็มีมาให้หกตัวพอดีนะครับ ในชุด เราใส่เข้าไปเนี่ยแรกๆมันจะฟิตหน่อยนะครับเราก็ต้องเอามือตบๆดันๆให้มันสุดนะครับ อีกสองขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็ใส่เหมือนกันนะครับ เอามุมป้าน หันเข้าหากันนะครับ ก็เอามือตบๆเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็กางออกมาได้เลยนะครับ นี่ซ้ายขวากางออกมา แล้วก็จับ ตรงกลางไว้แบบนี้นะครับ เราก็มาจัดให้มันตรงนะครับ แล้วเราก็กางแยกออกมาได้เลยนี่แบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็มาล็อกมันนะครับล็อกจะมีอยู่สองจุดนะครับอยู่ฝั่งละหนึ่งตัวนะครับ เกี่ยวกับสลักด้านล่างนะครับเกี่ยวให้สุดนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวให้มันสุดแล้วก็ดันให้มันเข้าดังกรึบแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็มา กางไม้ท็อปนะครับนี่เขาจะม้วนมาให้แบบนี้นะครับ แถบสีดำนั่นก็คือเป็นยางยืดที่เป็นตัวยึดไม้ท็อปแต่ละแผ่นไว้นะครับ เราก็มาคลี่ นะครับ อพอคลี่เสร็จแล้วก็จะระเบียบมันให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็มาล็อก ด้านข้างมันนะครับ ด้านข้างเขาก็จะมีเดือยไม้นะครับก็เอาเสียบเข้าไปในรู ที่ไม้ท็อปนะครับ เขาจะเจาะมาให้พอดีรูอยู่แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเสียบเข้าไป แค่นี้นะครับ ต่อมาเราก็มารัดสายรัดตีนตุ๊กแกนะครับจะมีสองจุดอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ฝั่งละหนึ่งจุดนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแข็งแรงมาก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สีไม้บีชธรรมชาตินะครับ ทั้งชุดเนี่ยเป็นไม้บีชแท้นะครับทั้งขาทั้ง ทั้งตัวไม้ท็อปเลยนะครับ ตัวไม้บีชเนี่ยจะน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าแข็งแรง ทนความชื้นได้ดีมากนะครับ จะทนกว่าพวกไม้สน อันนี้ก็จะเป็นไม้บีชเหมือนกันนะครับแต่เขาไปทำสีให้เป็นสีไม้วอลนัทนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้มาดูรอบๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำสีไม้วอลนัทนะครับ ทั้งขาทั้งตัวไม้ท็อปเนี่ยก็ สีเดียวกันนะครับ งานเนี่ยเป็นงานที่ดีมากนะครับ ตัวไม้เนี่ยหนานะครับประมาณหนึ่งเซนนะครับ คือทนแน่นอนทนทานแล้วก็ วัสดุเนี่ยทำมาอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นสีไม้บีชธรรมชาตินะครับ ต่อไปเป็นการเก็บโต๊ะนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็มาปลดสายรัดตีนตุ๊กแกทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราก็มาปลดล็อก ตรงเดือย ดึงออกมานะครับ ดึงตรงๆออกมาเลย แค่นี้นะครับ อีกฝั่งก็ดึงออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ม้วนเก็บนะครับ จะม้วนด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ เอาด้านซ้ายด้านขวา ได้หมดนะครับ ไม่ผิด เราก็ค่อยๆม้วนไปนะครับ นี่ม้วนเสร็จก็กลมๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาปลดล็อกตรงขานะครับ ปลดทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วเราก็พับเข้าหากันนี่ แล้วเราก็พับขาขึ้นมานะครับแล้วก็เอาลงไป อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ พับขึ้นมา แล้วก็เอาลงไป แค่นี้ครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายทั้งเก็บ ง่ายทั้งการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ไม้ท็อปกับตัวขาโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาใส่ถุงครับกระเป๋านะครับ เขามีกระเป๋าให้เป็นกระเป๋าซิป อันนี้ก็จะเป็นโครง เป็นขาโต๊ะนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ใครสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page ช้างยิ้มแคมปิ้งนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือใครมีปัญหาจะสอบถามอย่างอื่นนะครับ ข้อมูลอย่างอื่นที่ผมอาจจะยังพูดไม่ครบเนี่ย ก็สอบถามมาได้ที่เพจช้างยิ้มแคมปิ้งได้เลยนะครับ หรือจะคอมเมนต์ด้านล่างนะก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม สวัสดีครับ